ถ้าหากว่า stage สุดท้ายนั้นมาถึงมีอะไรที่เราอยากจะบอกกับ member และผู้ติดตามบ้างครับผม
ขอบคุณที่เข้ามาอยู่ด้วยกัน ขอบคุณที่เชื่อใจกัน พินก็เป็นคนบางครั้งที่ก็ไม่เชื่อในศักยภาพของตัวเองเหมือนกัน แต่ทุกคนทำให้พินแบบมั่นใจ
ช่วงที่แบบวงมันไม่มีตังค์อ่ะก็รู้สึกว่าแบบเราแบบพา member มาทำอะไรที่นี่วะ
ไม่ว่าในอนาคตข้างหน้าเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว หรือว่าอยู่ด้วยกันยังไงก็อยากให้ทุกคนแบบว่าก็เป็นอย่างนี้ด้วยกันต่อไป
หนูซาบซึ้งจากใจจริงมากๆเลยที่ทุกคนมาสนับสนุนพวกเราค่ะ เพราะว่าเรารู้ว่าการที่ทุกคนจะมาเนี่ยมันต้องใช้ความตั้งใจมาหาเรามากๆเลย
เอาตรงๆ หนูก็รู้สึกว่าหนูไม่ใช่คนที่หน้าตาแบบไทยไอดอล หนูตั้งคำถามกับแฟนคลับหนูตลอดเวลาบางทีคนเดินเข้าเลนมาหนูอยากรู้ว่าพี่ชอบอะไรในตัวหนูหรอ
มันคือคำว่าขอโทษ ขอโทษที่อาจจะไม่ทำให้วงสามารถไปต่อได้